สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมา พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะ มา เล่ากันถึงหนังสือเล่มนี้ ความสุขความรักนะคะ อ่า เล่มนี้น่ารักเชียวค่ะ เป็น หนังสือดีที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้เนาะ เป็นหนังสือแปลค่ะของ อ่า มองจะงงไหมเนี่ย by Adam J. Jackson ก็มีผู้แปลเรียบเรียงคือคุณเอกชัยและคุณวุฒินันท์นะคะ นี่สุ่มค่ะสุ่ม อ่า เป็น เลขแปดพอดี Infinity เลย เคล็ดลับความสุขข้อที่แปด พลังของการให้ ความสุขเปรียบเสมือนบูมเมอแรง ยิ่งให้ความสุขก็ยิ่งได้รับมากเท่านั้นนะคะ วันนี้ความสุขเปรียบเหมือนบูมเมอแรง ยิ่งให้ความสุขก็ยิ่งได้รับ มากเท่านั้น วันนี้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเรา ท่านจะบอกเกี่ยวกับ เรื่องความรักความสำเร็จ ที่ท่านมีให้กับเรา ความรักความสำเร็จ ต่อจากนี้ไปนะคะ เรามาดูไพ่ สำรับนี้กัน น่ารักมากเลยนะเนี่ย นี่ลูกชายชอบอะไรนะ ชอบอ่า ชอบอนิเมะ ก็เลยสั่งอนิเมะมาไว้บ้าง ไม่เคย ไม่แน่ใจว่าเคยจับเขาหรือยังนะ น่าจะ น่าจะได้ ตอนแรกๆ Alice in Luna Tarot น่ารักมากค่ะ น่ารัก น่ารัก ขอบคุณนะจ๊ะ Alice อยู่กับเราตรงนี้ก่อน โอเค อ่า ก็ ขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ ขอจิตเป็นสมาธิ ขออาราธนาคุณของพระประเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีองค์สมเด็จปฐมเป็นประธาน เทพเทวา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล เทวดาที่คุ้มครองปกปักรักษาลูกและผู้ที่เข้าชมในวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่ทุกแห่งหน เจ้าที่เจ้าทาง ท่านปู่ท่านย่าท่านตาท่านยาย บิดามารดาทุกภพทุกชาติ ก็ขอ เปิดจิตเปิดใจ ขอตั้งจิตเป็นสมาธิให้ลูกได้ บำเพ็ญเพียรได้อ่านไพ่ได้ ทำคุณประโยชน์ให้แก่ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของผู้ที่รับชมทุกท่านนะคะ ขอให้น้อมจิตแล้วก็ รับพลังงานไปด้วยกัน มีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ หากดีแล้วชอบแล้ว สมควรแล้วก็เป็นกำลังใจติดตามกันต่อๆไป อาจจะเม้นคอมเมนต์ด้วยคำที่สุภาพ แล้วก็ให้กำลังใจกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ นี่เขาจะใหญ่มาก ใบนี้เลยใบแรก ว้าว Seven Seven of Pentacles เรื่องการลงทุนคุณจะเริ่มได้รางวัลค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณมากนะ ท่านมอบรางวัลให้คุณนะ คุณจะได้ผลตอบแทน คุณต้องรอให้เป็นเย็นให้พอนะคะ คุณจะได้รับผลตอบแทนแน่ๆ เห็นไหมเธอน่ารักมากเลย เนี่ย เห็นไหมมีเฉลิมฉลอง มีถ้วยตรงนี้เฉลิมฉลอง เย็นให้พอรอให้เป็นนะ คุณจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนลงแรงอะไรก็ตามค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เบื้องบนเมตตาและรักคุณอยู่เสมอค่ะ ท่านอยากจะบอกอะไรเรานะ ท่านบอกอะไรเจ้าคะ อยากบอกอะไรเอ่ย อยากบอกอะไรลูก อยากบอกอะไร วาย โทษค่ะ อ่ะ ไงก็รับไปเลย อ้าว The Emperor ค่ะ โอ้ นี้ ถ้าท่านผู้นี้มาเนี่ย ฉลาดมั่นคง สง่างาม คือรูปงามอ่ะ คุณที่เข้ามาเนี่ยคุณมีรูปงามนะ คุณมีความรักเห็นไหมไม้เท้า ก็คือเป็นคนที่สุขุมรอบคอบ ฉลาด มีไหวพริบ คือ Emperor นี่คือราชาเหนือราชา เพราะฉะนั้นทำอะไรก็สำเร็จอะค่ะ เห็นไหมคะ แต่งองค์พร้อม มีหน้าตาที่สง่างามงดงาม ว้าย อ่า มาแล้ว Nine of Wands ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่ นี่ มีความรักอีกแล้วค่ะ มีไม้เท้าด้วย เนี่ย เนี่ย ดูซิ เนี่ย นี่ อันนี้ เนี่ย ความรักหมดเลย อยู่ตรง อยู่ตรงเก้าเนี่ย คุณมีความเข้มแข็งมุ่งมั่นค่ะ คุณตัดสินใจจะทำอะไรแล้ว คุณเลือกที่จะทำค่ะ นะคะ คุณเข้มแข็งมุ่งมั่น ตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญเสมอ งั้นก้าวไม้เท้า คุณทำทุกอย่างด้วยความรักอ่ะ คุณรักที่จะทำในสิ่งที่คุณ คุณมุ่งหน้าไปเนาะ แล้วไม่ว่าคุณจะลงทุนทำกิจการงานใด หรือว่า รอผลลัพธ์อะไรอยู่ค่ะ เตรียมรับได้เลยเนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนดีค่ะ คุณฉลาดหลักแหลม มีสติเป็นคนดีมากๆ เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนาะ ท่านให้แน่นอนนะ ก็จะมี นะไอ <coughs> Nine of Wands นี่ก็จะเป็นธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูได้เนาะเป็นตัวแทนของงานความอดทนเนาะเรื่องของไม้เท้าเนี่ยค่ะ เป็นจำนวนมากเท่าไหร่ก็คือใช้ความพยายามค่ะ แต่ไม่เหลือบ่าฝ่าแรงของพวกคุณแน่นอนเนาะถ้าเป็น Page of Pentacle ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับอ่าไพ่ไพ่เหรียญนะคะไพ่เหรียญก็จะเป็นธาตุธาตุดิน เป็นความมั่งคั่ง ความร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณได้รับผลตอบแทนเนี่ยดูอีกสามใบค่ะเอามาเลยโอ้ Six of Wands ออกมาออกมาก่อน Five of Wands Five of Cups อ้าวว้าวว้าวอยากจะบอกว่า เห็นไหมคะ เธออ่านอะไรอยู่ป่าวประกาศอะไรอยู่ เธอบอกว่า ชัยชนะกับความสำเร็จค่ะ มันจะมาเนาะเมื่อกี้จากการที่คุณเข้มแข็งมุ่งมั่นแล้ว ชัยชนะและความสำเร็จรออยู่ค่ะ หกไม้เท้าเนาะ คุณเฉลิมฉลองได้เลย คุณเตรียมเฉลิมฉลองได้เลยนะ แม้ว่าในในในการเฉลิมฉลองเนี่ยมันจะมีการแข่งขันนะกับคนหมู่มากนะ จะมีอุปสรรคอะไรคุณแก้ไขได้ด้วยสติ ด้วยความอดทน ด้วยคุณความดี ด้วยความมุ่งมั่นค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเห็นไหมอ่ะคุณถือ นี่สีชมพูอันนี้อาจจะมีเป็ดกลับหัวอยู่บ้าง ก็คือคุณคิดต่างนะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดต่าง คุณก็จะแตกต่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วคุณจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนเนาะว่าประกาศความสำเร็จ คุณเคยประกาศมาแล้วนี่ แล้วความสำเร็จนั้นก็คุณก็จะได้ประกาศอีกค่ะ วันนี้ต่อให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าคุณจะทำด้วยความกังวลอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ต้องเศร้าใจไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ เห็นไหม บอกว่า Five of Cups คุณไม่ต้อง so sad หรอก คุณไม่ต้องเสียใจอะไรทั้งนั้นในสิ่งที่คุณทำอะไรมันแล้วก็แล้วกันไปเนาะ เพราะว่านี่ค่ะ Nine of Wands อย่างไรก็ตามคุณสำเร็จอยู่เสมอ และคุณจะประสบความสำเร็จเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่บอกเลย รอเตรียมรับได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตใช้ Wish นี่ตัวนี้นะคะ Wish Wisdom อ่าเป็นไพ่ Oracle Card ค่ะ น่ารักน่ารักเนาะสักครู่นะคะ อ้าย ยังไม่ได้เซ็นเซอร์ด้วย นะคะ เห็นอะไรออกมาแล้วก็ต้องรีบปิดละสิคะ อ่ะ กิ้ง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  Knight of Wands ออกมาแล้วนะ ปิดให้ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะ ขอให้มั่นใจแล้วก็ทำตาม คุณสำเร็จแน่นอน คุณจะได้รับผลตอบแทน มีความสำเร็จมั่งคั่งจากความ อดทนขยันขันแข็งของคุณนะ ตึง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  แย่งกันออกมา ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ไม่ต้องแย่งกัน กี่ใบดีคะ กี่ใบดี สามใบเหมือนกันนะคะ อ่ะ ปึ้ง Herbal Kitchen อืม อันนี้ก็คือ คุณสามารถแบบ งานที่คุณจะทำอะค่ะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้นะ ในนี้มันเหมือนการเล่นแร่แปรธาตุอะ คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณ mix ผสมมาได้เลยเหมือนการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าคุณจะไปทางไหนยุบหนอพองหนอ อ่า พุทโธหรืออะไรสุดท้ายคุณ mix อาหาร ทุกอย่างอะ คุณทำตัวเองให้มีความสุขได้ นั่นคือคุณประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปเส้นทางไหนนะ เส้น อ้าว Security Wish Quartet คุณได้รับการปกป้องจากเบื้องบนเสมอ คุณจะมีอริยทรัพย์ของคุณ ที่มันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ คุณเห็นแสงออร่ารอบๆบ้านคุณไหม ถึงมันจะเป็น เป็นบ้านที่ปรารถนาเลยนะ เป็นกระท่อม เป็นที่อยู่ที่ปรารถนานี่มีแมวน้อย อยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดค่ะ คุณ mix and match คุณทำให้แตกต่างค่ะ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่ปรารถนา เพราะว่าท่านรักคุณนะ เมื่อกี้เอากี่ใบนะ อ่ะ สุดท้ายค่ะ สุดท้าย ว้าว ว้าว กิ้ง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  ไม่ว่าจะยังไงค่ะ เป็นความรักนะ คุณมีความรักอยู่ท่วมท้นเลย ใครๆก็รัก มอบความรักให้แก่คุณค่ะ คุณไม่ต้องกังวลไปนะ เบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ท่านรักคุณ ท่านดูแลคุณเสมอนะ อันนี้คือ ให้คุณวางใจค่ะ ตรง คุณจะได้กำเนิดเกิดใหม่เนาะ อ่ะ ดู ดูดอกไม้คุณธรรมเลยแล้วกันวันนี้ ตึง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  สวัสดีค่ะ ว้าย ตกมาเลย ใบแรก อ่ะ ใบแรกมาค่ะ สร้างสรรค์ ชีวิตเป็นของเธอ เหมือนผืนผ้าใบ จิตใจเป็นเหมือนกับพู่กัน ความคิดเป็นดั่งสีสันที่เธอปาดป้ายแต่งแต้มในแต่ละวัน แต่มีความงดงาม เธออยู่ในโลกใบเก่าด้วยความรู้สึกว่าทุกวันนั้นใหม่เสมอ วันนี้ฉันจะจบสิ้นความเบื่อหน่ายในชีวิตด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองของฉันเอง เพราะความรู้สึกใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรภายนอก แต่เป็นไปด้วยความคิดความรู้สึกในจิตใจของเรานั่นเอง อีกใบค่ะ เขากระเด็นมานะ ใบนี้ ตึง พอใจ เธอรู้คุณค่าในสิ่งใดก็ตามที่เธอได้รับ ชื่นชมในสิ่งใดก็ตามที่เธอมี และยินดีกับอะไรก็ตามที่เธอเป็น เธออยู่กับความพอดีเพียงพอและพอใจกับทุกสิ่งในชีวิต บอกตัวเองค่ะ วันนี้ฉันปลดปล่อยตัวเอง จากการไล่ล่าไขว่คว้าเพื่อเติมเต็มความอยากปรารถนาที่ไม่เคยพอ เพราะฉันตระหนักดีว่าประสบการณ์แห่งความอิ่มเต็มไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเติมตนเองด้วยสิ่งใดจากภายนอก วันนี้ค่ะ ถ้าเราให้ซึ่งกันและกันเนาะ ก็ พลังของการให้อะค่ะ ที่เบิกบอกตั้งแต่ต้นคลิป พลังของการให้ความสุขเปรียบเสมือนบูมเมอแรงค่ะ ยิ่งเราให้ความสุขเราก็จะยิ่งได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นเรา สิ่งที่เราทำค่ะ ขอให้เป็นงานที่สร้างสรรค์เนาะ เราปรับเปลี่ยนวิธีคิดจากมุมมองความรู้สึกใหม่เรา ความรู้สึกในจิตใจเรา แล้วเราก็พอใจค่ะ กับสิ่งนั้นๆ ไม่ต้องไปกังวลสงสัยเดินตาม Higher Self ของเรา จิตภายในของเราเนาะ วันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เบื้องบนอยู่กับคุณเสมอ เบื้องบนรักคุณเสมอเนาะ นี้ อ่า เราเข้ามาในเดือนแห่งความรักแล้วนะคะ เดือนแห่งความรัก ปิดท้าย ใต้สำรับด้วย อ่า Knight of Wands ก็คือในเดือนนี้ค่ะ คุณตั้งใจลงมือทำอะไรก็ลงมือได้เลยค่ะ อย่าไปกังวลสับสนอะไรทั้งหลายนะคะ เพราะว่าท่านอยู่กับเรา ท่านเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองดูเรา แล้วก็มองดูเราสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็มองดูเราว่าเราคิดดีทำดีพูดดี อยู่ในศีลธรรมอันดีงามเนาะ วันนี้คุณราชาถือไม้เท้าเนี่ยคุณแบบคือขยันมั่นคง คือทำอะไรคุณมีใจเมตตา คุณเก่งทำงานอะ คุณมีเหตุผล แล้วก็ดูท่าทางดูหน้าสิ ใจดีมาก เห็นไหม มีข้างบนนี่ มีเทวดาคอยช่วยอยู่ มี Higher Self ข้างในคอยช่วยอยู่ เอ๊ะ เห็น เห็นเป็นความรักไหม มีความรักความเมตตาเนาะ ราชาไม้เท้าเนี่ยมีอำนาจมีไอเดียใหม่ๆด้วยนะ ท่านมีความกล้าหาญมั่นคง คุณผ่านบททดสอบแล้วแหละ กับเบื้องบนน่ะ เพราะคุณมีความเมตตาเห็นไหม มันมี มี มี มีนี่ความรักมีหัวใจให้เห็นเลย นั่นก็คือคุณขยันค่ะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอนเนาะ ครูบาอาจารย์บอกแล้วว่าคุณมีเมตตา คุณอยากให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆค่ะ เพราะนั้นก็คือ คุณทำงาน คุณพัฒนา คุณสร้างสรรค์น่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วก็หวังว่าพลังของการให้จะทำให้คุณมีความสุข ยิ่งให้ยิ่งได้ การให้เป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการรับนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ทุกๆองค์ให้คุณคุณที่เข้ามาได้รับชมในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสำเร็จสำเร็จผล มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ร่ำรวยรุ่งเรือง เจริญทั้งอริยทรัพย์โภคทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรม ตลอดกาลนานด้วยนะคะ หากผิดพลาดสิ่งไหนประการใดก็กราบขอขมากับขออภัยมาณที่นี้ค่ะ การดูไพ่ตรงนี้ก็จะเป็นพลังงานรวมแล้วก็รายการเวลาท่านไหนเข้ามาตอนไหนก็ถือว่ามีบุญสัมพันธ์กัน ได้เป็นกัลยาณมิตรกัน อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ถือว่าเราได้เป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุ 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 ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ